สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานเต็งและสเต็ปประจำวันที่ยี่สิบสองในค่ำคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ต้องบอกว่าหัวร้อนกันอีกแล้วนะครับสเต็ปสามขาดแค่หนึ่งลูกครับบอลเต็งบินแรกนะครับเบดาบริกนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับเปิดบ้านเอาชนะเวสมานเนย่านะครับจบที่สกอร์สามต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ตอบเบดาบริกนะครับหนึ่งลูกผลสรุปนะครับบินนี้กินเต็มไปครับบินที่สองนะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านชนะเชลตาบิโก้สองต่อศูนย์ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับต่อเบนฟิก้าครึ่งควบลูกคู่นี้จบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ครึ่งหลังเป็นเบนฟิก้านะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป สองศูนย์ จบเกมบินนี้ก็รับทรัพย์ไปอีกคู่ครับส่วนสเต็ปสามของราชันเมื่อคืนนะครับคู่แรกมีเบดาบริกนะครับต่อหนึ่งลูกคู่นี้ผ่านครับคู่ที่สองเป็นวอร์ซอนะครับเปิดบ้านเสมอกับโรสเดลหนึ่งต่อหนึ่งคู่นี้ต่อวอร์ซอครึ่งลูกก็ไม่ผ่านครับก็น่าเสียดายนะครับวอร์ซอโดนนำก่อนนะครับมาตามตีเสมอได้นะครับแต่ชนะไม่ได้ก็น่าเสียดายไปครับและคู่ที่สามนะครับอาร์สดูตูลิงนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซลฟอสได้เก้าประตูต่อศูนย์คู่นี้ให้สูงสามลูกครึ่งควบสี่นะครับจบครึ่งแรกก็ สี่ศูนย์ แล้วนะครับก็น่าเสียดายคู่วอร์ซอนะกรรมการไม่ทดเวลาให้ลุ้นเลยครับวันนี้เอาใหม่นะครับมีสเต็ปสามแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่สำหรับผลงานโดยรวมของราชันบอลเต็งนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็สี่คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์นี้นะครับมีลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกนะครับก็หยิบยกมาสองลีกนะครับสี่คู่เอามาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันครับจะมีศึกสวีเดนออสเวนคานสามคู่นะครับและปิดท้ายกันด้วยศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นครับคู่แรก เอ ไอ เค โซนาเปิดบ้านพบกับมันโมคู่ที่สองนอร์โคปิ้งนะครับเปิดบ้านพบกับเดเกอร์ฟอสคู่ที่สามโกเทนเบิร์กนะครับเปิดบ้านพบกับฮามสตัดและคู่ที่สี่นะครับพาวเกซุนเปิดบ้านพบกับริวสตอม ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกสวีเดนออสเวนคานจะเป็นการพบกันระหว่าง เอ ไอ เค โซนานะครับเปิดเฟรนอารีนาพบกับทางด้านมันโมครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาสองทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับโซนาอยู่อันดับที่สิบสี่ลงเล่นสิบห้านัดครับชนะสามเสมอสี่แพ้แปดเก็บได้สิบสามแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์ ปอร์เซ็นต์ ส่วนมันโมนะครับทีมอันดับที่สามลงเล่นสิบห้านัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้สามเก็บได้สามสิบสี่แต้มเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านโซน่าเล่นไปเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามเข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนมันโมนะครับเล่นเกมเยือนไปเจ็ดนัดชนะห้าเสมอศูนย์แพ้สองเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นมันโมนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไปสามครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งและโซน่านะครับเคยเอาชนะไปหนึ่งครั้งเกมล่าสุดนะครับมันโมเปิดบ้านชนะโซน่าสามต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านโซน่านะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โซน่าเปิดบ้านเอาชนะมันโมสองต่อศูนย์อัตราการทำเงินนะครับมันโมกินตังโซน่าไปได้สามครั้งและคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์สูงไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมตุติการของโซน่านะครับต้องบอกว่าย่ำแย่ครับโดยชนะสามเสมอสองแพ้ห้าเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดบุกชนะวันเบิร์กหนึ่งต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ฮาเคนหนึ่งต่อสองเปิดบ้านแพ้เอฟบอกหนึ่งต่อสองและเปิดบ้านเสมอกับคันมานะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนมันโมนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับโดยชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดนะครับบุกแพ้เยอร์การ์เด้นสองต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับบุกเอาชนะวานาโมหนึ่งต่อสามบุกแพ้เอฟบอกสามต่อศูนย์และบุกเอาชนะฮามสตาร์ทนะครับศูนย์ต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับโซน่ายิงสิบสามเสียสิบห้าผลต่างลบสองเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมส่วนมันโมนะครับยิงสิบแปดเสียสิบสองผลต่างบวกหกเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้มันโมบุกต่อครึ่งลูกราคาสองปปโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของมันโมตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โซน่าชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด มันโมชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่แปด ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโซน่าถ้าเป็นฝ่ายรองครึ่งลูกห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนมันโมนะครับต่อครึ่งลูกห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งสูงในเลทสองลูกครึ่งนะครับโซน่าเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งส่วนมันโมนะครับเจอราคาสองลูกครึ่งห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งครับเจ้าถิ่น เอ เค โซน่านะครับพวกเขาไม่ชนะเกมเหย้ามาห้าเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับบ่งบอกว่าฟอร์มของพวกเขาห่วยหนักครับขณะที่ทีมเยือนมันโมนะครับผลงานนอกบ้านถือว่าทำได้ดีครับเพราะห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาคว้าชนะไปได้ถึงสามนัดเรทราคานะครับเปิดออกมาทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะผลงานนอกบ้านของมันโมไม่ได้ขี้เหร่เลยครับเกมรุกของพวกเขาก็อันตรายโดยเฉพาะกองหน้าอย่างอีซักเทรินนะครับแถมสถิติการเจอกันส่วนใหญ่ก็เป็นมันโมนะครับที่ทำได้ดีกว่าดังนั้นนะครับเกมนี้วัดไปที่บอลต่อดีที่สุดครับคู่นี้เลือกเชียร์ลงทุนนะครับต่อมันโมนะครับครึ่งลูกฟันธงมันโมชนะ เอ ไอ เค โซน่าสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่สองยังอยู่ในศึกสวีเดนออลสเวนคาร์นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนอร์โคปิงนะครับเปิดสนามแพลตินัมคาสอารีนานะครับพบกับทางด้านเดเกอร์ฟอสครับคู่นี้เตะกันในเวลาสองทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับนอร์โคปิงอยู่อันดับที่หกลงเล่นสิบห้านัดครับชนะหกเสมอสี่แพ้ห้าเก็บได้ยี่สิบสองแต้มเข้าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเดเกอร์ฟอสนะครับอยู่อันดับที่สิบสามลงเล่นสิบหกนัดครับชนะสี่เสมอสองแพ้สิบเก็บได้สิบสี่แต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านนอร์โคปิงเล่นไปเจ็ดนัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้สามเข้าอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเดเกอร์ฟอสนะครับเล่นเกมเยือนไปเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หกเข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นนอร์โคปิ้งนะครับทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเอาชนะไปสองครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งและเดเกอร์ฟอสเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดนะครับเดเกอร์ฟอสเปิดบ้านแพ้นอร์โคปิ้งนะครับศูนย์ต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านนอร์โคปิ้งนะครับย้อนไปเมื่อปีสองพันยี่สิบสองนอร์โคปิ้งเปิดบ้านเอาชนะเดเกอร์ฟอสสองต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านเดเกอร์ฟอสครับห้านัดล่าสุดนะครับกินตังนอร์โคปิ้งไปได้สามครั้งคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไปสี่ครั้งเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการของนอร์โคปิ้งนะครับต้องบอกว่าย่ำแย่ครับโดยชนะสามเสมอสองแพ้ห้าเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปแปดเกมล่าสุดบุกเอาชนะมอนบี้นะครับหนึ่งต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ฮามสตัดหนึ่งต่อสองเปิดบ้านเสมอกับฮาร์เคนสองต่อสองและเปิดบ้านแพ้เอเคโซนานะครับหนึ่งต่อสองส่วนเดเกอร์ฟอสนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการดูแย่กว่าอีกนะครับโดยชนะสองเสมอสองแพ้หกเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ซีริอูศูนย์ต่อสามส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเอาชนะบอมาปอสคาน่าหนึ่งต่อสองบุกแพ้คานมาสองต่อหนึ่งและบุกแพ้มันโมนะครับห้าต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับนอร์โคปิ้งยิงสิบห้าเสียสิบหกผลต่างลบหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมส่วนเดเกอร์ฟอสครับยิงเก้าเสียยี่สิบห้าผลต่างลบสิบหกเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นอร์โคปิ้งนะครับต่อหนึ่งลูกราคาสองครึ่งครบลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของนอร์โคปิ้งตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามราคาสองอยู่ที่สามลูกส่วนนั้นราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นอร์โคปิ้งชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เดเกอร์ฟอสชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด ครับต้องบอกว่าราคาออกมาแบบนี้นะครับโต๊ะมองว่านอร์โคปิ้งนะครับน่าจะชนะเดเกอร์ฟอสถึงสี่เท่าเลยนะครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับนอร์โคปิ้งถ้าต่อหนึ่งลูกห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วนเดเกอร์ฟอสนะครับรองในเลทหนึ่งลูกเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งสูงในเลทสามลูกนะครับนอร์โคปิ้งเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งส่วนเดเกอร์ฟอสครับสูงสามลูกเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งครับเจ้าถิ่นนอร์โคปิ้งนะครับพวกเขามีเกมเย่าที่ย่ำแย่เพราะไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนเดเกอร์ฟอสครับผลงานนอกบ้านย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดนะครับคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าทั้งคู่ห่วยพอๆกันครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นนะครับต่อหนึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะทั้งคู่นะครับผลงานย่ำแย่และห่วยพอกันนะครับเกมนี้น่าจะส่งสูสีกันแน่ๆครับและมองว่าอยู่ฝั่งรองนะครับมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับรองเดเกอร์ฟอสครับหนึ่งลูกฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่สามนะครับเรายังอยู่ในศึกสวีเดนอร์สวินคานะครับจะเป็นการพบกันระหว่างโกเทนบอกนะครับเปิดสนามกัมล่าอูเรวีนะครับพบกับทางด้านฮามสตัดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับโกเทนบอกอยู่อันดับที่สิบห้าลงเล่นสิบห้านัดครับชนะหนึ่งเสมอหกแพ้แปดเก็บได้เก้าแต้มเข้าอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮามสตัดนะครับอยู่อันดับที่ห้าลงเล่นสิบห้านัดครับชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ห้าเก็บได้ยี่สิบสี่แต้มเข้าอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านโกเทนบอกเล่นไปเจ็ดนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สี่เข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮามสตัดนะครับเล่นเกมเยือนไปเจ็ดนัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สามเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันครับส่วนใหญ่จบเสมอไปถึงสี่ครั้งเลยครับแล้วก็เป็นโกเทนบอกนะครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดครับฮามสตัดเปิดบ้านเสมอกับโกเทนบอกศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโกเทนบอกนะครับเป็นการเตะกันในรอบอุ่นเครื่องนะครับโกเทนบอกนะครับเปิดบ้านเสมอกับฮามสตัดหนึ่งต่อหนึ่งอัตราการทำเงินนะครับคู่นี้กินกันไม่ค่อยลงนะครับส่วนใหญ่เสมอไปสามครั้งคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการของโกเทนบอกนะครับต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตหนักครับโดยชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้สี่เข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดบุกเสมอกับเอฟบอกนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้วานเบิร์กหนึ่งต่อสองเปิดบ้านแพ้มอนบี้ศูนย์ต่อหนึ่งและเปิดบ้านเสมอกับฮามาบี้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนฮามสตัดนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับโดยชนะสี่เสมอสามแพ้สามเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดเป็นรอบอุ่นเครื่องครับบุกเอาชนะฟันเคนเบิร์กสองต่อสามส่วนเกมเยือนล่าสุดในลีกนะครับบุกเอาชนะนอร์โคปิ้งหนึ่งต่อสองบุกชนะวานเบิร์กหนึ่งต่อสองและบุกชนะมอนบี้นะครับศูนย์ต่อสองฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับโกเทนบอกยิงเจ็ด เสียสิบสามผลต่างลบหกเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมส่วนฮามสตัดนะครับยิงสิบสองเสียสิบเจ็ดผลต่างลบห้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมสำหรับเรราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านโกเทนบอกต่อปอราคาสองครึ่งลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของฮามสตัดตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โกเทนบอกชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า ฮามสตัดชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองสอง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสาม เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโกเทนบอกทับต่อปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยครับส่วนฮามสตัดนะครับถ้ารองในเลทปอเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งสูงในเลทสองลูกครึ่งนะครับโกเทนบอกเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนฮามสตัดนะครับสูงสองลูกครึ่งห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งครับเจ้าถิ่นโกเทนบอกนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ย่ำแย่มากครับเพราะห้าเกมหลังสุดนะครับคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นขณะที่ทีมเยือนฮามสตัดนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีมากๆครับเพราะชนะมาสี่เกมติดต่อกันเรทราคานะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะฮามสตัดนะครับเล่นนอกบ้านได้อย่างดีเยี่ยมนะครับชนะมาสี่เกมติดกำลังมั่นใจมากๆครับเกมรุกก็เฉียบคมสุดๆครับโดยเฉพาะวิกเตอร์กานาร์นะครับที่ยิงนอกบ้านได้สี่เกมติดต่อกันอันตรายมากๆครับเกมนี้นะครับวัดไปที่บอลรองนะครับมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับรองฮามสตัดนะครับปอปอฟันธงฮามสตัดชนะโกเทนบอกสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ และคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับไปกันที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นจะเป็นการพบระหว่างเฮาเกซุนนะครับเปิดสนามเฮาเกซุนแปรแบงก์อารีนานะครับพบกับทางด้านลิวสตอมครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับเฮาเกซุนอยู่อันดับที่สิบสองลงเล่นสิบสี่นัดครับชนะสี่เสมอสามแพ้เจ็ดเก็บได้สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิวสตอมนะครับอยู่อันดับที่ หก ลงเล่น สิบสี่ นัดครับชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สี่ เก็บได้ ยี่สิบหก แต้มเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเฮาเกซุนเล่นไป หก นัดนะครับชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เข้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิวสตอมนะครับเล่นเกมเยือนไป หก นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เข้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นลิวสตอมนะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับเอาชนะไปได้ทั้ง ห้า ครั้งเลยครับเกมล่าสุดเจอกันในรอบอุ่นเครื่องนะครับเฮาเกซุนเปิดบ้านแพ้ลิวสตอมหนึ่งต่อสี่และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นลิวสตอมนะครับห้านัดล่าสุดครับกินตังเฮาเกซุนไปได้ทั้ง ห้า ครั้งคู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดครับจบสกอร์สูงไป สาม ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุติการของเฮาเกซุนนะครับถือว่าไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีครับโดยชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า เข้าวินไป หกจบเกมสูงไป หก เกมล่าสุดนะครับบุกแพ้โบโดกริมนะครับสองต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะออสแกนแลนด์นะครับสองต่อหนึ่งเปิดบ้านชนะซานเดฟยอสนะครับสามต่อสองและเปิดบ้านแพ้ทอมโซ่นะครับหนึ่งต่อสองส่วนลิวสตอมนะครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุติการดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับโดยชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวินไป ห้าจบเกมสูงไป หก เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาเรซุนนะครับห้าต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเอาชนะโรเซนบอกหนึ่งต่อสองบุกเสมอบรานนะครับสองต่อสองและบุกเสมอกับอูเลนซาเกอร์นะครับสองต่อสองฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับเฮาเกซุนยิง สิบห้า เสีย สิบห้า ผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมส่วนลิวสตอมนะครับยิง ยี่สิบสอง เสีย สิบสอง ผลต่างบวก สิบ เฉลี่ยได้ สองจุดสอง ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ลิวสตอมบุกต่อปอราคา สอง ครึ่งลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเฮาเกซุนตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งครบสามราคา สอง อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เฮาเกซุนชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง ลิวสตอมชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่แปด ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเฮาเกซุนถ้ารองครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนลิวสตอมนะครับถ้าต่อครึ่งลูกห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งสูงในเรทสองลูกครึ่งนะครับเฮาเกซุนเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งส่วนลิวสตอมนะครับสูงสองลูกครึ่งห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับเจ้าถิ่นเฮาเกซุนครับพวกเขามีผลงานในบ้านช่วงหลังที่ทำได้ดีครับชนะมาสองเกมติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนลิวสตอมนะครับพวกเขาเล่นนอกบ้านได้ยอดเยี่ยมมากครับห้านัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครครับเรทราคาเปิดออกมาทีมเยือนนะครับบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะลิวสตอมนะครับมีเกมนอกบ้านที่ดีมากๆครับเกมรุกก็เฉียบคมนะครับโดยเฉพาะเอกออัดดัมนะครับที่อันตรายมากๆสามเกมหลังสุดนะครับเจ้าตัวถลุงตะข่ายไปถึงห้าเม็ดเลยทีเดียวครับฟอร์มกำลังร้อนแรงแบบสุดๆครับเกมนี้เลยมองว่าลิวสตอมน่าจะได้บีเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับต่อลิวสตอมนะครับปอปอฟันธงลิวสตอมเอาชนะฮาวเกซุนสองต่อหนึ่งจัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกนะครับต่อมันโมครึ่งลูกคู่ที่สองรองเนเกอร์ฟอสปอปอคู่ที่สามรองฮามสตาร์ทปอปอและคู่ที่สี่ครับต่อลิวสตอมในเลทปอปอ และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ